ในบ้าน ก็เป็นไปได้ พระธุดงค์บ้าง พระกรรมฐานบ้าง พระนักปฏิบัติบ้าง พระคาถาอาคมบ้าง พระปลุกเสกบ้าง พระศักดิ์สิทธิ์บ้าง พระทรงฤทธิ์ประกาศสิทธิ์บ้าง พระยอดขลังบ้าง ปยานใหญ่ แล้วก็บำเรอปรนเปรอกันอยู่ด้วยความหลงผิดแท้ๆ นั่นแหละเป็นอาจารย์ เชื่อกัน เห็นกันเช่นนี้ หลงผิดกันเช่นนี้ ความเชื่อเช่นนี้ เห็นเช่นนี้ จึงเป็นความเสื่อมข้อที่สอง ซึ่งพุทธศาสนาในทุกวันนี้เป็นเช่นที่ว่านี้กันจริงๆแล้ว ใครรู้สึกสลดใจบ้างไหมว่า พุทธศาสนาในทุกวันนี้มันได้เสื่อมแท้จริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้นั้นแล้ว สาม อาการหนักกว่าข้อหนึ่งถึงสอง ไม่สามารถที่จะหาผลไม้หล่นบริโภคได้ และไม่สามารถจะหาเง่าไม้ รากไม้ และผลไม้บริโภคได้ จึงสร้างเรือนไฟไว้ใกล้บ้าน หรือนิคม แล้วบำเรอไฟอยู่ ซึ่งก็ยังเป็นความเสื่อม หรือลัทธิเดียรถีย์นั่นแหละ ทับถมใส่เข้าไปให้แก่ศาสนาพุทธ ผู้จะบรรลุธรรมมีวิชชาจรณะนั้นจึงต้องเป็นนักปฏิบัติกิจศาสนาด้วยการบูชาด้วยไฟมาจนกระทั่งทุกวันนี้ เห็นไหม เช่น จุดไฟให้เป็นควัน หนึ่ง ให้เป็นเปลว หนึ่ง อัคคียัน ติดต่อกับเทวดา เทวะ เพ้อเพ้อฝันฝันกัน ยังเป็นเทวะนิยมอยู่ หรือยังมีบูชาด้วยน้ำ รดน้ำมนต์ พ่นน้ำมนต์ สินจนยันโดยมีน้ำมนต์เป็นสื่อกับเทวดา เทวะ ลมลมแล้งแล้ง โดยมีการใช้น้ำพ่นกันบ้าง รดกันบ้าง อาบบ้าง ดื่มบ้าง ไร้สาระ ทุกวันนี้ก็ต้องจุดธูป จุดเทียนบูชา ภาษาโบราณเรียกสำนักที่มีวิหารเช่นนี้ว่า เรือนไฟเป็นต้น เพราะใช้ไฟเป็นสื่อติดต่อเทวดากัน แล้วเรียกเจ้าสำนักกันว่าพระผู้เจริญบางจำพวกบ้าง พระเจ้าอาวาสบ้าง พระนักปราชญ์บ้าง พระอาจารย์ไตรปิฎกเคลื่อนที่บ้าง พระมหาปรริญญาบ้าง พระด็อกเตอร์บ้าง พระเจ้าคุณชั้นนั้นชั้นนี้ จนถึงขั้นพระสมเด็จตามสมมุติสัจจะของโลกเขา ที่เป็นลัทธินอกรีต ใช้น้ำเป็นสินจนะยัน ใช้ไฟเป็นอัคคียันกันอยู่เป็นเดียรถีย์ดังเดิม สี่ ยิ่งมีอาการหนักกว่าข้อ สองถึงสาม ไม่สามารถที่จะหาผลไม้หล่นบริโภคได้ ไม่สามารถจะหาเง่าไม้ รากไม้ และผลไม้บริโภคได้ และไม่สามารถจะบำเรอไฟได้ จึงสร้างเรือนมีประตูสี่ด้านไว้ที่หนทางใหญ่สี่แพร่ง ซึ่งก็ยิ่งเป็นความเสื่อม หรือยิ่งเป็นลัทธิเดียรถีย์นั่นแหละ หนักหนาเนียนเนื้อเข้าไปให้แก่ศาสนาพุทธ ซึ่งร้ายหนักสุดยอดยิ่งครบบริบูรณ์ลัทธิเดียรถีย์ แถมมีการปรับปรุงพิธีกรรมที่เป็นการบูชาให้หรูหรามโหฬารขึ้นไปอีกจนสุดที่จะกล่าวแล้ว และใช้พิธีการเดียรถีย์นี้เองเป็นเรื่องปกติสามัญอยู่ในศาสนาพุทธทุกวันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ในยุคพระพุทธเจ้า ความเสื่อมดังกล่าวนั้นไม่มี ในยุคพระพุทธเจ้าทรงมีพระชนชีพอยู่ ศาสนาพุทธไม่มีเรือนไฟ ไม่มีน้ำมนต์ ท่านปฏิเสธเรือนไฟ ปฏิเสธน้ำมนต์เด็ดขาด ถ้าขืนมี ท่านก็พยากรณ์บริภาษไว้แล้วไง ในความเสื่อมสี่ประการกับอัมพทมานพในอัมพทสูตร ดังที่อ้างอิงมานั้นว่าเป็นความเสื่อมของศาสนาพุทธแท้ๆ เป็นความเสื่อมทีเดียว เป็นความเสื่อมจริงๆ ยังจะรู้จักคำว่าความเสื่อมได้กันอยู่ไหมเอ่ย ว่าหมายถึงอะไร แล้วเดี๋ยวนี้ ทุกวันนี้มันก็เสื่อมจริงๆ ดังที่เป็นจริง อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่เต็มวงการพุทธศาสนา นั่นไง จะเพราะสุดรู้กันแล้ว หรือสุดจำนน หรือสุดวิสัยใดก็ไม่สามารถจะหยั่งรู้ได้ ว่าทำไมศาสนาพุทธทุกวันนี้จึงเป็นเดียรถีย์อย่างจำยอมกันอย่างนี้ สร้างเรือนไฟและบำเรอไฟ อัคยาคารัง กริตวา อักขุปริจรันติ นั่นคือมีวิหารหรืออาคารทำพิธีกรรมทางศาสนา เวลาทำพิธีก็จะต้องจุดไฟ ก็คือจุดธูปจุดเทียนนั่นเอง เสร็จแล้วก็สวดมนต์ ถือเป็นยันพิธีที่ได้บูชา หรือนับเป็นการปฏิบัติธรรม เป็นกิจของนักปฏิบัติธรรม มีอยู่แค่นี้ ยันพิธีที่ได้บูชาคุณได้ทำงานตามพิธีการ โดยแน่ใจว่าเป็นพิธีการที่ถูกต้องตรงพระพุทธเจ้าทรงสอน ไม่มิจฉาทิฐิแน่ ลองตรวจสอบกันดูสิ มิจฉาทิฏฐิสิบที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกสูตร พระไตรปิฎกเล่มสิบสี่ข้อสองร้อยห้าสิบห้าว่า ก็มิจฉาทิฏฐิเป็นไฉน คือความเห็น ทิฏฐิ หรือทฤษฎีดังนี้ว่า หนึ่ง ทานที่ให้แล้วไม่มีผล สอง ยันที่บูชาแล้วไม่มีผล สาม สังเวยที่บวงสรวงแล้วไม่มีผล ไปยานใหญ่ นี่สามข้อแรกนี้ก็ชัดๆ คือข้อหนึ่ง เรื่องทานหรือการทำทานที่ทำกันอยู่ในวงการศาสนาพุทธทุกวันนี้ไม่มีผล แต่ผู้รู้ก็ยังพากันทำทานอยู่อย่างหลงผิดกันเต็มศาสนาพุทธอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่สอนกันทำให้ถูก หรือไม่เหลือผู้รู้กันแล้วในศาสนาพุทธไทย มีหนำซ้ำ ปรุงแต่งพิธีกรรม ปรับพฤติบทกันให้ยิ่งยิ่งมากขึ้น หนักหนาสาหัสยุ่งยากมากขึ้น ใส่เข้าไปอีกจนเป็นภาระสังคมพุทธสุดแอ่นแอ้แล้ว ซึ่งเสียทั้งเวลา เสียทั้งแรงงาน เสียทั้งทรัพย์สินเงินทอง ทำลายเศรษฐกิจอยู่แท้ๆอย่างหนักก็ไม่เคยสำเนียกฉุกคิดกันเอาเสียเลย ก็ยังเผยแพร่ความเสื่อมอยู่ ซ้ำมิหนำ ปรับปรุงให้ยิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็มีจารีตประเพณีวัฒนธรรมผิดๆนี้กันไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า ความเสื่อมมันเสื่อมกันตรงไหน อย่างไร ทานที่ให้แล้ว ทินนัง ก็คือการทำทานเสร็จแล้วก็ไม่เกิดมรรคผลอะไร ซ้ำแถมได้กิเลสใส่จิตเข้าไปอีกอย่างไม่รู้กันเลย อวิชชา แล้วกระหน่ำหนักให้ชื่นชมปรีดาปราโมทย์กันย้ำตอกด้วยนะ มันก็เสื่อมยิ่งยิ่งขึ้นนะสิ ทำไมไม่หยุดกันล่ะ หรือต้องช่วยกันลดให้จริงจัง นั่นคือทำทานกันชนิดที่ตั้งจิตไว้ผิด มิจฉาปณิหิตตัง จิตตัง ก็เท่ากับโจรกับโจร หรือไพรีกับไพรี พึงทำความพินาศให้แก่กัน และพระพุทธเจ้าย้ำอีกว่าส่วนจิตที่ตั้งไว้ผิด พึงทำให้เสียหายยิ่งกว่านั้น พระไตรปิฎกเล่ม ยี่สิบห้า ข้อ เก้าสิบสอง โจรกับโจร ไพรีกับไพรี ตั้งหน้าตั้งตาห้ำหั่นกันนั้น มันก็เกิดความสูญเสียกันหนักหนาสาหัสแล้ว แต่จิตที่ตั้งไว้ผิดนี่ทำความเสียหายร้ายแรงเสียยิ่งกว่าโจรกับโจร ไพรีกับไพรี ตั้งหน้าตั้งตาห้ามหันกัน จึงต้องตั้งใจศึกษาการตั้งจิตตั้งใจให้ถูกนี่เองที่สำคัญ คือการทำทานที่ไม่รู้จักการตั้งจิตในจิต หรือไม่มีการศึกษาเรื่องมนสิการกันให้เป็น ให้จัดการกับจิตใจของผู้ทำทานให้เป็นโยนิโสมนสิการ หาไม่แล้ว การทำทานนั้นก็ยิ่งจะซ้ำร้ายซ้ำเติมตนเองยิ่งยิ่งขึ้นหนักหนาสาหัสไปไม่มีหยุด ใครก็ตาม ต้องศึกษาว่าถ้าทำทานก็ควรทำใจในใจ โดยการตั้งจิตใจให้เป็น หรือทำใจในใจให้เป็น ทำใจให้เป็นก็คือ ต้องเรียนรู้ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณของตน แล้วจัดการเวทนา อภิสังขาร จัดการอย่างมีความรู้ยิ่ง มีปัญญายิ่ง ซึ่งเป็นเจตสิกของวิญญาณ โดยให้ธรรมะสอง เป็นธรรมะหนึ่ง หรือเป็นศูนย์ได้เป็นจริง นั่นก็คือ การจัดการกับเวทนาในเวทนานี่แหละ หมายความว่าทำทานแล้ว จัดการทำจิตใจตน อย่าให้จิตใจตนเกิดมีความหวังว่าจะเอาอะไรตอบแทนอยู่ในใจ คือไม่ให้มีความอยาก ไม่ให้มีความหวัง ไม่มีสาเปโขเลยในใจ นี้แหละได้สำเร็จจริงๆ ก็เป็นอันสูงสุด จิตใจสิ้นภพจบชาติ ไม่มีนรกหรือสวรรค์ พุทธนั้นดับสวรรค์ ไม่มีสวรรค์ นรกก็ดับด้วย นี่เป็นธรรมะหนึ่งลำดับแรก แล้วดับให้เป็นศูนย์ ก็เป็นนิพพาน ชนี้คือฐานนิพพาน เป็นนิพพานขั้นพื้นฐาน พ้นความเสื่อมตรงนี้แหละ ที่ต้องทำให้ได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก ไม่มีนรกสวรรค์คือนิพพานขั้นพื้นฐานและที่สุด เมื่อเราได้นิพพานขั้นพื้นฐาน เราก็ได้อาการของจิตที่เป็นตัวอย่างอารมณ์หรือความรู้สึก เวทนา อุเบกขาห้านั่นเอง ที่เป็นนิพพานแท้ๆ เราก็ทำจิตของเราให้ได้เช่นนี้อีก จะได้ธาตุจิตที่เป็นนิพพานใส่จิตตนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จิตที่มีอาการนิพพานก็จะได้เพิ่มขึ้นมาควบแน่นกันเข้าสนิทยิ่งยิ่งขึ้น ภาวะนิพพานก็จะผนึกกันตั้งมั่น แน่วแน่ อัปปนา แนบแน่น พยัปปนา เที่ยงแท้ นิจจัง ยั่งยืน ทุวัง ไม่แปรเป็นอื่น อวิปริณามธรรมัง ตลอดกาล สัสสตัง ไม่มีอะไรมาหักล้างได้ อสังหิรัง ไม่กลับกำเริบ อสังกุปปัง ทุกปัจจุบันมีแต่เติมความแน่นเข้าแน่นเข้า เจตโสอภินิโรปนา แล้วตกผลึกสั่งสมลงเป็นอดีต ที่สุดถึงที่สุดก็มั่นใจได้ว่าอนาคตมีแต่นิพพานเด็ดขาดแน่ นิพพานจึงเป็นอาการของจิต หรือจะเรียกว่าความรู้สึก อารมณ์ของจิต ก็ชนิดนี้แหละที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากนิพพานตัวแรก คือนิพพานที่เราสามารถทำใส่จิตตนได้เป็นต้นแบบมาก่อนแล้วไง นั่นก็คืออาการอุเบกขาเวทนาห้า ซึ่งมีองค์ธรรมของจิตเจตสิกห้าอาการ ปริสุทธา ปริโยธาตา มุทุ กัมมัญญา ปภัสรา นั่นเองที่เป็นอาการของนิพพานอันต้องอนุรักษณา คือรักษาผลของอุเบกขาห้านี้แลให้เจริญพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นขึ้นขึ้น มิใช่ว่าว่างแบบอยู่ว่างๆ